Be My Eyes Helping the Blind หน้าต่าง Play Store รูปภาพของไอคอนแอปหรือเกมสำหรับ Be My Eyes Helping หนึ่งจากหนึ่ง Google Play การดูแบบหลายหน้าภาพหน้าจอสำหรับ Be My Eyes Helping the Blind Page Play Store Be My Eyes Helping the Blind Be My Eye แตะเพื่อเปิดใช้งาน Be My Eyes Helping the Blind Be My Eye แตะเพื่อเปิดใช้งาน คะแนนเฉลี่ย สี่จุดแปด ดาวใน สองหมื่น รีวิว แปดจุดเก้า เมกะไบต์ การจัดประเภทเนื้อหาประเภทสามบวก ดาวน์โหลดแล้วกว่า หนึ่ง ล้านครั้ง เกี่ยวกับแอปนี้ ส่วนหัว แตะเพื่อเปิดใช้งาน Google Play Store นำทางขึ้นปุ่ม รูปภาพของไอคอนแอปหรือเกมสำหรับ Be My Eyes Helping the Blind รูปภาพ เกี่ยวกับแอปนี้ Enable blind to receive live assistance from sighted volunteer. Lend your eye to a blind person in need through a live video connection or be assisted by the network of sighted user. Be My Eye is all about contributing and benefiting from small act of kindness, so hop on board and get involved. Blind or visually impaired user can request help from a sighted volunteer who will be notified on their phone. As soon as the first sighted user accepts the request for help, a live audio video connection will be set up between the two parts. The sighted helper can now assist the blind or visually impaired through the video connection from the blind or visually impaired user's refreshing camera. As a sighted user, you are part of the Big Be My Eye Volunteer Network, so don't worry about leaving a blind person hanging. If you are not able to answer a request, we will simply forward the request and find the next available volunteer. The blind or visually impaired person can need help with anything from knowing the expiry date on the milk to making sure that their clothes match. Note, we encourage blind or visually impaired user to be patient when making a request because we rely on real people to help you. Most calls are answered within sixty seconds. Live audio video connection between blind or visually impaired and sighted user. Add the language you speak in setting. An easy way to make a difference for blind or visually impaired people. ข้อมูลเพิ่มเติม ประเภทสามบวก การโต้ตอบกับผู้ใช้ ดูข้อมูลเพิ่มเติม ข้อมูลโปรแกรมประยุกต์ เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสี่ อัปเดตเมื่อ สามสิบ มีคอควาย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การดาวน์โหลด ดาวน์โหลดมากกว่า หนึ่ง ล้านครั้ง ขนาดการดาวน์โหลด แปดจุดเก้าสาม เมกะไบต์ เวอร์ชัน Android ห้าจุดศูนย์ และสูงกว่า ให้บริการโดย Be My Eye วางจำหน่ายเมื่อ สี่ ตัน คอควาย สองพันห้าร้อยหกสิบ สิทธิ์ของแอปดูเพิ่มเติม หยุดการบันทึกรูปภาพ Play Store เกี่ยวกับแอปนี้ ส่วนหัว ผลลัพธ์เพิ่มเติมสำหรับเกี่ยวกับแท็กไลฟ์สไตล์ปุ่มอยู่ในแท็กความช่วยเหลือด้านการมองเห็นปุ่ม คะแนนและรีวิวไม่อยู่ในรายการ แตะเพื่อเปิด คะแนนเฉลี่ย สี่จุดเก้า มีรีวิว สองหมื่นสองพันยี่สิบ รายการที่ให้คะแนน ห้า ดาว เมื่อกี้เพิ่งได้รับสายเรกอยังตื่นเต้นพูดผิดผิดถูกถูกแต่ก็พยายามช่วย แต่อยู่ดีอยู่ดีสายก็ตัดไปเรายังช่วยไม่สำเร็จเลยแค่เสียใจมากเลย แสดงรายการที่เจ็ดถึง การให้ดาว ห้าจุดศูนย์ วันที่ สาม ติดตั้งแอปมาเกือบปีแล้วเป็นแอปที่ดีมากๆวันนี้มีโอกาสได้นำทางทั้งตื่นเต้นทั้งกลัวต้องสื่อสารตลอดเวลาแต่สุดท้ายก็ผ่านไปด้วยดี เมื่อกี้ได้รับสายแรกไปเขาให้เราช่วยดูของนู้นนี่นั่นตื่นเต้นมากครับ ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าอ้อผมอยากให้แอปมีระบบเพื่อคนที่ช่วยอีกอย่างหนึ่งด้วยอะครับที่แบบว่าเอกสารรองรับว่าเราทำอาสาจริงเพราะว่ามันจะเอาไปเป็นกิจกรรมอาสาได้สำหรับนักเรียน ข้อมูลติดต่อของนักพัฒนาซอฟต์แวร์ ดูรีวิวทั้งหมดปุ่ม ติดตั้งเมื่อมีรีวิว สองหมื่นสองพันยี่สิบ รายการที่ให้คะแนน ห้า ดาว มีรีวิว หนึ่งพันหกร้อยเก้า แท็กความช่วยเหลือด้านการมองเห็นปุ่มแท็กไลฟ์สไตล์ปุ่มอยู่ในรายการ Enable blind to receive live assistance from sighted volunteer รายการไม่อยู่ในรายการ เกี่ยวกับแอปนี้ เกี่ยวกับแอปผลลัพธ์เพิ่มเติมสำหรับเกี่ยวกับแอปนี้ปุ่ม Google Play Store Be My Eye Helping the Blind รายละเอียด เกี่ยวกับแอปนี้ Enable blind to receive live assistance from sighted volunteer. Lend your eye to a blind person in need through a live video ย้อนกลับปุ่ม Play Store ผลลัพธ์เพิ่มเติมสำหรับรูปภาพของหนึ่งจากหนึ่ง Google Play การดูแบบหลายหน้าภาพหน้าจอสำหรับ Be My Eye Helping the Blind Page ย้อนกลับปุ่ม Play Store รูปภาพของไอคอนแอปหรือเกม